ฮ้ยโยคนดูวันนี้เราอยู่กันในช่องพี่สามขานะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหากันเนี่ยก็ฝากน้องๆกดไลค์แล้วก็กดติดตามพี่ด้วยนะ ก่อนเริ่มเกมเนี่ยน้องๆห้ามลืมพกร่มชูชีพไปด้วยนะครับเพราะถ้าเกิดเครื่องบินตกเนี่ยน้องๆแต้มก็จะลบช่วงต้นเกมนะครับไอหยอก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 ก่อนลงนะครับคนดูก็เลือกที่ลงให้เหมาะสมนะครับ โดยเกมนี้นะครับผมจะลงที่ขอบแมปนะครับคนดูเราจะไม่ลงที่กลางวงนะครับถ้าน้องๆไม่ฟังพี่เนี่ยน้องๆไปลงที่กลางวงนะครับ น้องๆก็มีโอกาสแต้มลบสูงนะ ถ้าลงกลางวงนะน้องๆน้องๆก็จะโดนโถมทุกทิศทางเลยนะ เพราะฉะนั้นลงขอบวงแล้วก็ค่อยๆเคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับก่อนอื่นนะน้องๆน้องๆก็จะลืมใส่กางเกงในหนาๆนะครับ เพราะการกระโดดร่มลงแบบนี้นะมันทำให้ไข่เราเย็นแล้วอาจจะช็อกตายได้นะครับ และถ้าเกิดน้องๆช็อกตายเนี่ยน้องๆก็จะแต้มลบช่วงต้นเกมนะครับ ช่วงต้นเกมนะครับแต้มลบเนี่ยเยอะมากนะครับคุณดู ตรงนี้ยิงยิงโอ้โหยิงไม่โดนยัดแค่โดนเม็ดเดียวก็เอาตกอีกโอ้โห เวรกรรมทำบุญที่ไหนมาวะเนี่ยเรา และช่วงต้นเกมเนี่ยน้องๆห้ามย้ายเมืองบ่อยนะครับ เพราะเราอาจจะโดนดักก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นฟาร์มเมืองเดียวแล้วก็ดักยิงนะครับ เพื่อยึดเมืองนั้นๆก่อนนะ ยิงไข่มัน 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 โอ้โห ตายเป็นที่เรียบร้อยนะคนดู เราก็ได้มา1 kill เป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วก็อย่าเพิ่งย้ายเมืองนะครับ เราฟาร์มเมืองเดียว หลังจากนั้นคนดูเนี่ยก็ห้ามไปไหนนะครับ จนกว่าวงจะบีบ เพราะการทำแบบนี้เนี่ยมันช่วย save rank เราช่วงต้นเกมได้นะคนดู ช่วงต้นเกมเนี่ยห้ามวิ่งไปไหนนะครับ ถ้าเกิดเราวิ่งไปเราอาจโดนดักยิงตายได้นะ เพราะฉะนั้นเราฟาร์มเมืองเดียวแล้วก็แคมป์เมืองนั้นไปก่อน พอวงใหม่มาแล้วเนี่ยน้องๆก็ควรดูตรงไหนที่มีบ้านแล้วก็อยู่ติดขอบวงนะ พอวางแผนเสร็จแล้วเนี่ยน้องๆก็วิ่งไปรอเลยนะครับ และถ้าเกิดไปช้าเนี่ยเราอาจจะโดนแย่งที่ก็ได้นะครับ แล้วพอมาถึงบ้านที่ติดขอบวงแล้วเนี่ยเราเจอคนอยู่ เราก็ลงไปบวกเลยนะครับ เพื่อจุดที่ดีของเรา พอวงบีบมาถึงแล้วเนี่ยเราก็ควรวางแผนแล้วก็ไปอยู่บ้านที่ติดขอบวงเลยนะคนดู พอมาถึงแล้วเนี่ยน้องๆก็หาจุดแอบที่ได้เปรียบนะครับ หรือพูดง่ายก็คือแคมป์รอวงถัดไปนะครับ พอมาถึงท้ายเกมแล้วเนี่ยก็แล้วแต่น้องๆจะเล่นยังไงครับแล้วแต่สไตล์ของทุกคนเลยนะครับเพราะว่าช่วงท้ายเกมเนี่ย มันขึ้นอยู่กับฝีมือจริงๆนะครับ